เห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้นี่คือความแห้งแล้งเนาะครับเนาะ ฝนบ่ตกมาเกือบเดือนแล้วครับพี่น้องครับ บ่มีตัวใหญ่ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ทักทายกันตอนแลงเนาะครับเนาะมื้อนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องครับ โอ้นี่ปลาดุกนะครับนะ ครับ ครับเฮ็ดหยังอยู่ครับน่ะแม่น้องจ๋า
เอาพอดีมาพ้อปลาข่อน
โอ้ ครับ โอ้
ปลาข่อน
บ่แม่นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ
มันเต้นออกมาจากหนอง
ครับ เห็นนำกันเนาะครับเนาะโอ้นี่ เราต้องเอาไปปล่อยนะครับเนาะ เอาไปปล่อยดีครับเอาไปหาปล่อยลงสระครับ โอ้เนี่ยปลาดุกนะครับนะ ปลาดุกน้อยนะครับเนาะ พัวอีกพี่น้อง มันหน่อยๆนะครับพี่น้อง ตอนนี้คือจังว่าแหละครับเนาะ โอ้ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาเราฝนบ่ตกครับพี่น้อง ฝนบ่ตกได้ สิเป็นเดือนแล้วนะครับเนาะ ทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเนาะพี่น้อง แต่ว่าบางพื้นที่ก็ฝนดีครับ หม้องนี้ก็แปลกอยู่พี่น้องครับ ปกติเนี่ยโอ้ ฝนบ่เคยทิ้งช่วงโดนปานนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมขออนุญาตพาพี่น้องมาเที่ยวทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะ พาพี่น้องมาสัมผัสบรรยากาศยามแลง ตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องครับ ทางภาคอีสานของเรานะครับเนาะอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ ช่วงนี้บ่มีฝนมาเกือบเดือนแล้วล่ะครับพี่น้อง นาก็ขาดน้ำเนาะครับเนาะเพราะว่าแถวนี้นี่ ต้องอาศัยน้ำตามธรรมชาติแล้วก็สูบขึ้นมาจากห้วยหนองคลองบึงครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมา หาเก็บปลาข่อนนะครับเนาะ ตัวใดใหญ่เราก็สิเอาไปเฮ็ดกินครับตัวใดน้อยก็เอาไปปล่อยลงสระครับพี่น้องครับ ไปเก็บปลาข่อนเล่นนำกันเนาะครับเนาะพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เว้าเรื่องเก็บปลาข่อนนี่ครับม่วนหลายนะครับเนาะ แต่เป็นเด็กน้อยก็ได้พี่น้อง แต่ว่าพอเราอายุหลายเข้ามาแล้วได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเอาเอง เราก็สิรู้สึกเหลือโตนข้าวครับ ถ้าเราลงไปตะพึดตะพือเนาะครับเนาะ ย้านข้าวมันช้ำหรือมันเสียหายล่ะครับพี่น้อง ก็เลยต้องระมัดระวังหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเด็กน้อยเนี่ยโอ้ ลุยลงไปแล้วครับป่านนี้เนาะ ตอนนี้ก็ค่อยๆเคลียร์หาครับพี่น้อง เคลียร์ไล่ปลามาเนาะครับเนาะ ซึ่งก็จวกจากหลายตัวแล้วครับพี่น้อง ผมว่าบ่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบตัวละ ตอนนี้น้ำก็ขอดแห้ง เหลือไร่ละเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ แต่ว่าไร่นี้รู้สึกว่าปลาสิมารวมกันอยู่นี่ครับพี่น้อง ซึ่งตอนนี้นี่ครับพยายามสิไล่ต้อนมาล่ะครับ หลบหน้าหลบหลังครับพี่น้อง ปลาก็ได้เนาะ น้ำก็น้อยเดียวนึงเด้ครับ หลบหน้าหลบหลังเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย อี ว่าสิเอาปลาข่อไปแจ่วเนาะครับเนาะ ตัวที่ใหญ่จักหน่อยครับ ไปต้มใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย คั่วพริกหอมกระเทียมใบมะกรูดนะครับพี่น้องครับ โขลกละเอียดแล้วก็แกะเนื้อปลา โขลกรวมกันไปนะครับเนาะ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยผงนัวน้ำปลาน้ำหยังก็ว่ากันไปครับพี่น้อง แล้วก็บีบบักนาวใส่ลงไปนะครับเนาะ โรยหน้าด้วยสะระแหน่ครับ หอมป้อมหรือผักชีฝรั่งอิหยังก็ว่ากันไปครับ บ่ต้องเอาน้ำใส่เนาะ สูตรสำหรับผมพี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำกับผักสดครับ บ่ว่าสิเป็นบักเขือบักแตงบักหยังก็ดีเบิดครับพี่น้องครับ หรือผักลวกก็ได้นะครับเนาะ แจ่วแห้งว่าซั่นได้ไหมครับ ทางชัยภูมิว่าเนาะ แบบบ่ต้องใส่น้ำครับ แจ่วปลาข่อแบบ โอ้ แซ่บอีหลีเด้อครับพี่น้องลองเบิ่งนะ ถ้าผู้ใดมักน้ำก็อาจสิเติมน้ำอุ่นหรือน้ำต้มปลาร้าอิหยังก็ใส่ลงไปนะครับเนาะ แต่กรณีของผมนี่ สูตรของผมนี่ คือน้ำบ่ใส่เลยครับพี่น้องครับ แจ่วแห้งนะครับเนาะ รู้สึกว่าตอบโจทย์อีหลีครับสำหรับน้ำพริกทางอีสานบ้านเราเนาะ ทางชัยภูมิครับ บ่ผิดหวังแท้ๆครับสำหรับเมนูแจ่วปลาข่อนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นี่สิทันพอแจ่วบ่นะครับ ได้แต่น้อยๆเอาไปปล่อยลงสระแล้ว หกเจ็ดตัวครับ อยู่ไร่หนึ่งเนาะครับเนาะ ปล่อยลงเบิดแล้วล่ะ อันนั้นน้อยเกินครับ แต่นี่นี่รู้สึกว่าขนาดสิได้การอยู่ครับ แต่ตัวเดียวก็บ่ทันได้ครับตอนนั้นพี่น้อง เสียเที่ยวบ่เสียเที่ยวจั่งใดก็มาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ
หยุดเลยพี่น้องเนี่ย ปลาบ่ได้จักตัวเยอะ
ตัวเดียวก็บ่ได้ครับพี่น้องครับ วนหน้าวนหลังปลาก็หลบเก่งขนาดครับ ติดลมติดหยังกันไปเนาะครับเนาะ สำหรับแม่น้องจ๋าผู้หาปลาก็ได้ ถ้าผมสิลุยเองนี่ก็เบิ่งพื้นที่แล้ว ย้านข้าวมุ่นเนาะครับเนาะ ย้านข้าวเละเทะไปเบิดล่ะครับ ก็เลย เอ้า บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง แบบนี้นี่เราต้องใช้แผนครับพี่น้องครับ ทางบ้านผมเอิ้นเฮ็ดหม้งครับพี่น้องครับ เฮ็ดหม้งล้อเนาะครับเนาะ ขี้ดื้อแล่นหน้าแล่นหลังบัดนี้ต้องเจอหม้งครับพี่น้องครับ
ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือ หม่งนะพี่น้องนะหม่งล่อปลาครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่ทันสำเร็จครับบ่ทันเข้ามาจักโตตอนนี้พี่น้องไงหม่งล่อปลาเขาก็ได้
ขุดบ่อล่อปลาหรือว่าเฮ็ดหม้งล่อปลานะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นเบิ่งอีกครับว่าเข้าบ่เข้า แบบใดต้องมาลุ้นครับ สิได้ไปแจ่วแห้งกินแซ่บแซ่บสู่พี่น้องกินบ่มื้อแลง ต้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ลุยกันอีกจักหน่อยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็หกโมงแลงแล้วล่ะครับ ไล่ปลาอยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้จักตัวนะครับเนาะ หลบหน้าหลบหลังเฮ็ดหม้งแล้วก็แล้วครับ ใช้ไม้สั้นไม้ยาว จนไม้กวาดฮ้างหมดแล้วครับพี่น้องครับ ไม้กวาดฮ้างนี่ก็เอามาไว้ทุ่งนาโดนแล้วล่ะครับเนาะ แต่ก็บ่ได้ผลนะครับเนาะ จนต้องได้ใช้ไม้สาวพู้นนะครับ มาปล่อยเฮ็ดให้เป็นร่องให้ปลาแล่นลงมาหาหม้งนะครับเนาะ แต่ก็บ่มาอยู่ดีครับพี่น้อง เอ๊ ฉลาดอีหลีครับ น้ำน้อยน้อยพี่น้อง แล่นสวนกันไปสวนกันมาอยู่นี่แหละครับ ต้องยอมรับว่าฉลาดอีหลีนะครับเนาะ บ่แม่นธรรมดาอีหลีครับ สำหรับปลาหม้องนี้นะครับเนาะ
จบแล้วนะพี่คันบ่ว่าออกมาเลย
สำหรับแม่น้องจ๋าพรานปลาของเรานี่ก็บ่ลดละความพยายามครับพี่น้อง
บ่มีเด้อบ่มี
คอยเคลียร์คอยหาติดลมติดตมครั้งแล้วครั้งเล่าเนาะครับเนาะ แต่เราก็บ่ยอมครับสิเอาให้ได้ว่าซั้น แล่นสวนกันไปสวนกันมาอยู่นี่ล่ะ มันบ่ได้มันสิมีอยู่บ่ว่าซั้นว่า
หยุดเลยพี่น้องนะ ปลาบ่ได้จักตัวเลย
ต้องเข้าใจในความพยายามเนาะครับเนาะ
เอาเก่ามาได้ ตาเด็กด้วยเนาะ
พยายามกันอยู่โดนเนาะพี่น้องเนาะ จนสุดความสามารถก็ว่าได้ครับพี่น้อง ตัวเดียวก็บ่ได้สำหรับปลาข่อนไฮ่นี่เนาะครับเนาะ ต้องยอมครับพี่น้องครับ ต้องยอมเนาะครับเนาะ หรือว่ามื้อใหม่ เราจั่งมาจัดการปลาที่อยู่บริเวณนี้สู่พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
ลงมา
ว่ามันสิเข้าหม้องบ่ จั่งมาลุ้นหรือว่ามา เล่นทุ่งไร่ทุ่งนานำกันมื้อใหม่เนาะครับเนาะ
มันสิจม มันจมไปแล้ว
ไปพุ่นนะไปไปทางพุ่นมากกว่า ไปพุ่น
มันบ่จมนะ
อืม
อืม เห็นหัวก็โลอยู่นี่ มันถึง มันหนูจะตัวเขาหักไปหลายอันเลย
โอ้ พี่น้องครับ ปลาข่อนเรานี่สู้มือขนาดครับมื้อน่ะพี่น้อง เอาบ่ได้จักตัวเลยครับมื้อน่ะเนาะ ขี้ตมก็ค่อนข้างลึกจักหน่อยครับพี่น้องครับ
ปลาข่อนเราก็เอาบ่ได้ดอกครับพี่น้องขี้ตมมันลึกเนาะครับเนาะ ก็จังเห็นกันนี่แหละครับแล่นสวนไปสวนมา ถ้าลงไปก็คือสิเข้านี่ก็คือสิเสียหายนะครับเนาะ ก็ถือว่าบ่ได้ปลาครับพี่น้อง แต่ก็บ่เปียงนะครับเนาะ ถือว่าพาพี่น้อง มาเที่ยวเล่นทุ่งไร่ทุ่งนาครับยามมื้อแลงนะครับเนาะ กับบรรยากาศดีๆทั้งอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าพาพี่น้อง มาหาเบิ่งปลาข่อนแล้วก็ มาเที่ยวทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะ สำหรับผู้ใดคิดฮอดบรรยากาศแบบนี้ ตอนใกล้สิค่ำเนาะครับพี่น้องครับ ก็ขอเอา คลิปวิดีโอนี้ ไปฝากพี่น้องนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง